ค่ะเมื่อ 2 วันก่อนนะคะ ระดับน้ำหน้าโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดสูงถึง 50 เซนติเมตรทำให้นักเรียนในโรงเรียนนะคะ ต้องใช้เรือในการสัญจรผ่านเข้าออกภายในหน้าโรงเรียน และในวันนี้นะคะ ระดับน้ำได้ลดลงแล้ว แต่ว่าอาจารย์ในโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดก็ยังกังวลใจนะคะว่า หากในวันนี้ฝนตกลงมาอีก จะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นและต้องใช้เรือในการสัญจรผ่านเข้าออกโรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ ถนนทางเข้าโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดในวันนี้ ระดับน้ำได้ลดลง การสัญจรผ่านเข้าออกเป็นไปอย่างปกติ แต่ครูและนักเรียนโรงเรียนการศึกษาคนตาบอด รวมถึงชาวบ้านในหมู่บ้านพิมานเพรส ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงกันก็ยังวิตก ว่าหากฝนตกลงมาอีก จะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขัง เพราะเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา ระดับน้ำหน้าโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดสูงถึง 50 เซนติเมตรต้องใช้เรือในการสัญจรผ่านเข้าออก ปัญหาเกิดจากจุดที่ท่วม ไม่มีท่อระบายน้ำ ประกอบกับเป็นที่ลุ่ม นายประโยชน์อ่อนทรัพย์ผู้จัดการโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดขอนแก่นบอกว่า เมื่อน้ำท่วมหน้าโรงเรียน การขนย้ายนักเรียนเพื่อไปเรียนร่วมก็ล่าช้า เพราะสามารถใช้เรือท้องแบนในการสัญจรเข้าออกได้เท่านั้น
ก็ลำบากนะครับด้วยความยากลำบากของนักเรียน ที่ต้องใช้ เส้นทางในการเดินทาง ก็ทำให้นักเรียนของเราเนี่ยประสบปัญหา ในเรื่องของการเดินทางหากน้ำ ฝนนะครับมามากนะครับก็จะทำให้ท่วมในบริเวณโรงเรียน ทำให้เกิดปัญหา การจัดการเรียนการสอนของนักเรียนเรา
ทางด้านชาวบ้านหมู่บ้านจูไรรัตน์และพิมานเพชรซึ่งอยู่ใกล้กันเล่าถึงปัญหาว่า ภายในหมู่บ้านไม่มีท่อระบายน้ำ มีเพียงรางน้ำขนาดเล็กไหลลงสู่ที่ต่ำ แม้จะไม่ใช่ฤดูฝน ก็จะท่วมเอ่อภายในหมู่บ้านตลอดทั้งปี ในช่วงฝนตกหนัก ระดับน้ำจะสูงทำให้การสัญจรผ่านเข้าออกหมู่บ้านยากลำบาก
ตก2 วันก็ท่วมแล้วไม่ใช่ตกเป็นอาทิตย์นี่2 วันก็ท่วมแล้วค่ะไปไม่ได้แล้ว
แค่ขอแค่ร่องท่อระบายน้ำให้เรา อย่างอื่นก็โอเคแค่นั้นเอง เพราะว่าร่องเนี้ยมันตัน เวลาฝนตกมานี่มันจะตันตลอด
นอกจากนี้นางสิริกรห่อทองคำชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมบอกว่า อยากให้ทางเทศบาลตำบลบ้านเป็ดเข้ามาแก้ไขปัญหาระยะยาวให้กับชาวบ้าน ด้วยการวางระบบท่อระบายน้ำให้ใหม่ รวมถึงทำถนนในหมู่บ้านให้สูงกว่าเดิม และขุดลอกทางน้ำไหลผ่าน
ขอความช่วยเหลือจากเทศบาลขอไป ในอำเภอก็มาถ่ายรูปปลัดก็มาถ่ายรูปลงแล้วลงอีกจังหวัดนะคะก็ได้เงินชดเชยมาแค่ปีเดียวค่ะ คนละ800 บาทหลังคาละ800 บาท
ถึงแม้วันนี้สถานการณ์น้ำท่วมจะเริ่มคลี่คลายแล้ว แต่ชาวบ้านอยากให้เทศบาลตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เข้ามาช่วยเหลือในระยะยาว หลังจากได้มอบถุงยังชีพ น้ำดื่ม และอำนวยความสะดวกเรือท้องแบน ที่ถือเป็นการแก้ไขปัญหาให้ในระยะเร่งด่วนไปแล้ว คุณผู้ชมที่มีปัญหาร้องทุกข์ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ฝ่ายข่าว 043465776 แฟกซ์ 043465778 และที่ Facebook ฝ่ายข่าวสทท.ขอนแก่น ชัยทัศน์ช่วยวงญาถ่ายภาพ ชนิตาประเสริฐสวัสดิ์ ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน